มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น อะไรดี อ้าวกลายเป็นหนอนอ้าวกลายเป็นหนอนอ่ะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็นอะไรคะ เป็นกระต่ายสองหูอ้าว ให้น้องไปก่อนให้น้องไปก่อนอ้าว ไม่เสียงดังไม่ bye bye ไม่ bye bye ลูกเดินไปเลย อ่ะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น อะไรดีคะ อ้าวกลายเป็นแมวร้องด้วยเมียวเมียวเมียวอ้าว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น อะไรดีคะแมงมุม แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกว้าวอ่ะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น อะไรดีคะ กลายเป็นอะไรดี ครูแอนจะให้กลายเป็นอะไรดีเนาะ ฮะ ดอกบัวเหรอคะ หรือแปลงร่างกลายเป็นอะไรอีก ครูแอนจะให้กลายร่างเป็น เสือ ฮ่า อ้าว